แต่แต่ หมุนจนเหนื่อยหมุนหมุนย่างเป็ดครับย่างเป็ดครับพี่น้องครับย่างเป็ดครับ ย่างเป็ด โยโย่ โยโย่ โยโย่
บึ้ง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 ยายบึ้งบึ้งยาย
เข้าหน่อยนี่แหละ
ได้ยินเสียงปานิดไหม ที่งานนะ
เจอปนิดไหม
เจอ
ก็อยู่นั่นแหละ
เจอ
รับส่งรับแขกช่วย รับคง
เป็ดครับเป็ดครับ
แซ่บๆนัวๆกินเข้าไป
เออ โอ้ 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 เป็ดครับเป็ดครับ โอ้ เป็ดย่างเป็ดย่าง แซ่บแซ่บ สดเจง แซ่บแซ่บสดเจงโอ้
ตกใจหมด
เดี๋ยวต้องใส่น้ำแข็งนะใส่น้ำแข็ง
<laughs>
ใส่น้ำแข็งมันถึงจะไม่ขม
โยโย่ย่างเป็ดปลาก็มีครับ นี่ครับ เป็ดเป็ดกาบเป็ดกาบ
กินน้ำหน่อยดิ
รับ บรรยากาศ โยโย่ โยโย่ย่างเป็ดครับโยโย่
เหลือเตตีนเหลือ
วันนี้ดีเจลูกอีสานใต้ครับมาย่างเป็ด อกหักครับ รักคุด โยโย่ นี่ครับบรรยากาศ โยโย่แล้วโยโย่ โยโย่สวัสดีครับโยโย่โย โยโย่ โยโย่ บรรยากาศกางเต็นท์นอนครับนี่ครับ หน้าบ้านระเบิดก็ลงครับ นี่ก็ คุณย่าคุณยายครับกำลัง อร่อยอร่อยกับ มื้อพิเศษในค่ำคืนนี้นะครับนี่
อืม
มาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างครับพี่น้องครับ
ปาดให้หน่อย
นี่ครับ เป็ดย่างครับเป็ดย่าง นี่ครับเป็ดย่าง
อันโซยโซย
ตำบักถั่ว เออเออ
โซยละอีดจังนี่
เอออร่อยมาก จิ้มจิ้มจิ้ม เออ เออ แซ่บเด็ดชูมือนี่แซ่บมากชูโป้งนี่ <laughs> แซ่บมากครับไหนตัวนี้ตัวนี้ได้อะไร เออ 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 นี่ครับเหลืออีกประมาณ ครึ่งถัง <laughs> คืนนี้สอดแจ้งครับพี่น้อง มาสักสุรินทร์มาเลยมาสักสุรินทร์นะ พี่โกศล พี่โกศล <coughs> พี่ซิโก้มาเลยมาสักสุรินทร์มามาให้ไวไหม สมเพอ สมเพอจะบองนี่ เพราะอันนี้นี่ <laughs> เพราะน้ำเปล่ากับเป๊ปซี่ มีสปายนิดหน่อย <laughs> นี่โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ครับน้ำจิ้มแจ่วมาเด้อมาเด้อโอ้ไหนไหนไหนจิ้ม ไหนเยี่ยมเยี่ยม แซ่บแซ่บบับเอ้ย <coughs> นี่ นี่ครับบรรยากาศ กางเต็นท์นอนหน้าบ้านครับ หน้ายุ้งอันนี้ก็เป็นยุ้งข้าว นี่ครับบรรยากาศ บ้านนอกคอกนา นี่ครับ <coughs> นี่ก็ทางเข้าบ้าน นี่ก็บ้านครับบ้านอยู่ฝั่งนี้
เคี่ยว
นี่ครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ
เคี่ยวไม่ละเอียด
วันนี้มิทติ้งกันเบาๆครับ มาเลยป้าแก้ว <coughs> ป้าแก้วมาให้ไวมาไวมากำธรมาเลยมาเลยมาสีพองเลยมาเลยมาเลยนี่นี่นี่กำลังย่างอยู่นี่ เออ เอออร่อยเหาะ เออ นี่ นี่ครับอร่อยเหาะ เป็ดของแท้ครับเป็ดของแท้ครับนี่ครับเป็ดของแท้ครับนี่นะ เออพี่น้องเอ้ยนี่ ของแท้ครับไม่ใช่เป็ดของปลอม เออ เออนี่แซ่บแซ่บครับพี่น้องเอ้ยนี่
เสื้อเหมือนพี่ไม้ที่มันเป็นเสื้อพ่ออุซื้อมาให้ไงของหนูเป็นของแท้เหมือนเป็ดใช่ไหมแล้ว
อืม อืม
แล้วพี่ไม้เป็นของปลอมของพี่ไม้เป็นของปลอมจริง
นะ อืม เออ มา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 พี่น้องเอ้ยมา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  บรรยากาศบ้านนอกคอกนามา สักสุรินทร์มาเลยมาสระซอมาเลย <laughs> นี่ ย่างเป็ด บรรยากาศ หน้าบ้าน มิทติ้งกัน
ไอ้หน้าโอน
ส่งท้ายปีเก่าครับ นู่น
<laughs> โอ้ย
โอ้ย เปิดนั่นน่ะไหม้แล้วไหม้แล้วไหม้แล้วเปิด โอ้ไหม้แล้วพี่น้องเอ้ยมัน ตักอันนี้หน่อยดิ อืม มันคลายมากเลยมันมันมากเลย เออ ใส่ไป ย่างร้อนๆอุ่นๆไปเรื่อยๆ อืม
มีที่ไหนแล้วคิดว่า
ย่างเป็ด บรรยากาศ นอนเต็นท์โอ้ยดูนี่ ดิ้นเดวๆแล้วเนี่ยนะผู้เบา ผู้เบา เบาดิ้นเดวๆในเต็นท์แล้ว นะ <laughs> เออ
ยายฝากไปล้างมือ
เออ เออ นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกโคกนาครับ
เรียกลุงจำมา
สนุกสนาน ไหนป้าแก้วป้าแก้วให้ลุงจำมาเลย มันไม่มีไม่มีสุรามีแต่กับแกล้ม ใครอยากมาซื้อสุรามาเองครับนี่ครับตำบักทัวเต็มเลยนี่ อืมตำบักทัว นี่ครับตำบักทัว
โมฮะ
เป็ดย่าง อืม บรรยากาศ เออ นั่นแหละเนื้อนั่นแหละไปยิบอะไรกระดูกไปยิบอะไรปีกยิบเนื้อนี่นี่นี่เนื้อนี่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 
เนื้อมันใหญ่เกินไป
เออใหญ่อะไรกินไปเลย
ว่าจะ จับจับอีกหน่อย
อืม ไป
ขนาดนี้น่ะ
จิ้มจึ๊บ เบิบเออแซ่บเออพี่น้องเอ้ยดู เออคุณย่าคุณยายนี่บอกว่าแซ่บแซ่บลูกหลานทำให้กินนี่แซ่บแซ่บ สมัยเราเด็กพ่อแม่ทำให้กิน ตอนนี้เรา <coughs> โตแล้วโอ้ย ทำให้พ่อแม่กินคืนมั่งนี่ นี่เจ้าตัวน้อย <laughs> เจ็บจวดจวดเด้จวด ยื้อจวด <laughs> แสบหลายแสบหลาย
เอาป้ามาขี่มอไซค์มา
อืม มาเลยนะลุงจำไม่มีเหล้าซื้อเหล้ามาเอง <laughs> มีแต่กับแกล้ม
มาเร็ว
ได้ยินไหมนี่ นี่
เออก็มาแป๊บนึงนี่มีอยู่ไอ้สปายนี่มา
<laughs> มีสปายนั่นแหละ
เรียย่ายกิน
นะ
หน่อย
มาเลยมาเลย
เนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เออก็ลุงจำขี่มาแป๊บเดียว
โอ้
ใส่ชุดนอนแล้วเห็นป่ะก็เปลี่ยนชุดนอน
โน เออโปอะไรมาแป๊บหนึ่งนี่มากินเป็ดย่างนี่ เออ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
จ้าจ้า
อืม เออเช้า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 ครับพี่น้องเอ้ยดูมันน่ากินเลย
ยาย
อันนี้ก็หมัก
มันไม่ใช่นี่นะยายยกยกมันเมานะมันไม่ใช่
พริกไทยแล้วก็กระเทียม แล้วก็รสดีเนี่ยครับหมักง่ายๆครับแต่ว่า แซ่บมากครับพี่น้องนี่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 
มันไม่ใช่ไอ้น้ำเปล่าที่จะไอ้นี่นะ
อืม เออนี่ครับ เป็ดครับเป็ด เป็ดเทศครับเป็ดเทศครับแซ่บ เป็ดเทศครับใครสนใจก็มาซื้อได้ครับบ้านจบกครับ เป็ดเทศบ้านจบกตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับกิโลละแปดสิบบาทครับช่วงนี้
ตังมาข้าวหนูกินหมดหรือเปล่า
ช่วงปีใหม่ มาเอาอาจารย์มาใส่ปลาแล้ว
แปดสิบ สั่งอาจารย์ให้พ่อ
นี่มาถือไว้ตรงนี้นี่เดี๋ยวจะคีบปลาใส่ถือดีๆนะหนู ปลาก็ไปหว่านแหมา ไปเช็คไม้หว่านโอรมาครับพี่น้องเนี่ยปลาปลา
ได้ไม่เยอะแต่ได้น้อย
ได้ไม่เยอะแต่ได้น้อย <laughs> มันยังไงกันเนี่ยเนี่ย ได้ไม่เยอะแต่ได้น้อย นี่ครับนู่ตกเลย นี่ ปลาครับ นี่ปลาตัวน้อยไปหว่านแห ได้ปลามาน้อยหนึ่ง นี่ก็ย่างเป็ด
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
มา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 
เอาว่างขึ้นไปก่อนมันเย็น
อืม
เอาวางตรงไหน
พอดี
โอ้
มานั่งเอาวางไว้ตรงนี้ เงินกินก็พอ
โอ้ยแซ่บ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 
ความงามของบ้านน้องเป็ด
มามามาลุงจำมาเลยเร็ว มาให้ไว
ความงามของบ้านน้องเป็ดเลย
มาเลย
ปากแก้ว
ป้าอิ๋วมาเลยบินมาด่วนตอนนี้ <laughs> ใครเนี่ยกุชจีมเนจรบักยิโนะรีบมาเลย รีบมาเลยยิโนะรีบมาเลย ป้าออนบินมาเลยป้าออน <laughs> นี่ครับย่างเป็ดบรรยากาศบ้านนอกคอกนานี่ครับพาเด็กๆมานอนเต็นท์ นู่นตอนนั้นก็ดิ้นเดวๆอยู่ใน อยู่ในเต็นท์เจ้าตัวน้อย เจ้าตัวพี่ก็นี่ เบอ <laughs> นี่ครับมิทติ้งหน้าบ้านครับ มาครับจานเอก จานเอกได้วิ่งครับ ปีนี้ไม่มีปลาครับน้ำขุ่นหมดแล้วครับปลาไม่ค่อยมีเลยน้ำแห้งเลยนี่เอาเป็ดแทน
นัวน้ำอะไรใส่ตั้ง
<laughs> สู้จานเอกไม่ได้จานเอกหาปลาได้ทุกวันเลย ผมนี่ หาปลาไม่ได้เลยแถวบ้านผมนี่น้ำมันแห้งปีที่แล้ว ปีนี้ปลาเลยไม่ค่อยมี ไว้ข้างบนลูกนี่อันนี้ตั้ง ไว้ข้างบน เดี๋ยวมันหก เอ๊ะคุณสศิวันมาครับรีบมาครับสุรินทร์บ้านเฮาครับรีบมาเลยอยู่ตรงไหนมาบ้านทัดบุเดี๋ยวนี้ด่วน นี่ไงน้องอะไรของขวัญวันฟ้าใส มามามากินด้วยกัน เออเสียโนะเสียโนะไม่อิ่มว่ะต้อง เป็ดน่าจะสามตัว สามตัวน่าจะแซ่บ อันนี้เป็ดตัวเดียวเอง อืม เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะไปเอาที่ฟาร์ม เอาใหม่ที่ฟาร์ม แต่ไม่รู้ว่า จะหมดหรือยังตอนนี้เพราะว่าช่วง ปีใหม่นี้คนมาซื้อกันเยอะ เจ้าของมีประมาณน่าจะเกือบเกือบยี่สิบตัว
ภาคล่างมาก
หมดแล้วหมดเลยเนี่ยบ้านจบก ครับหมดแล้วหมดเลยโลละ โลละแปดสิบบาทตัวหนึ่งก็ประมาณสามโล สามโล แปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทต่อตัว อ่าใครสนใจก็ลองมาติดต่อได้นะบ้านจบก ตำบลประทัดบุ เออ นี่พี่น้อง แซบแซบแซบ อืม ย่างก็ เอาบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง นู่นครับดูหนูอีกเกิ้งขึ้นเลยนู่น อีกเกิ้งครับนู่น ท่ามกลางแสงจันทร์ ขึ้นอยู่ฝั่งทิศตะวันออก <laughs> เดี๋ยวก็จะลับลาล่วงไปที่ทิศตะวันตกนี่อีเกิ้งกำลังขึ้นครับพี่น้องนี่เออสวยงามครับตามท้องเรื่อง อ่านี่มาดูบรรยากาศกันต่อครับ วันนี้ นี่
น่ารักติ๊กตักแหละ
แซบแซบ นี่ มามาเสียโจ้เสียโจ้มาเลยพี่รุ่งมาเลยมามาจากโคกลาว ซื้อเหล้ามาเองเด้อกับแกล้ม <laughs> กับแกล้มพอมีอยู่ <laughs> พี่ดาวรุ่ง <laughs> นี่ครับเป็ด เป็ดเทศหนึ่งตัวนี่ย่าง ให้ คุณย่าคุณยายกินแล้วก็เจ้าตัวน้อย นี่ครับ อร่อยอร่อยครับนานๆทีได้มิทติ้งกับครอบครัว วันนี้นี่ อืม นี่ครับฟังเพลงไปเบาๆเรื่อยๆครับค่ำคืนนี้ นู่นครับไปเรื่อยๆดึกๆเออ โอ้นู่นน่ะ ตัวน้อยก็อยู่ในเต็นท์นู่นนะครับ เออบรรยากาศ นี่นี่นี่ ตำบักทัวก็มีครับนี่ตำบักทัว กินอะไร
เทน้ำ
เออ มาครับพ่อไทยมาเลยครับบินมาจากสระบุรีเลยครับ โอ้ จุดระเบิดนู่นน่ะ ตึงตังตึงตังเลยน่ะ นู่นไปแล้วคนจุดระเบิด มาครับพ่อไทยมาเลยครับ บินจากสระบุรีมาเลยครับ <laughs> นี่ โอ้ เดี๋ยวทานลง เพิ่ม
ย่าเธอไปไหนล่ะ ฮะ
กินยาไหม
ไม่อิ่ม
อืม
นกยาวชื่อดังเลย
อ่าย่างเป็ดฟังเพลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
เปิดนกเจ้าน่ะ
อืม
นกเจ้าไหมล่ะ เปิดนกเจ้า
นู่นปลาตก
อุ้ย
นี่ครับหมักพริกไทยกระเทียม แล้วก็รสดี นี่ครับหมักง่ายๆ
เอามาส่องหนัง หนังใหญ่ นะ ใช่หนังไหม
โอเคครับผมก็ฝาก ผลงานเพลง อุ๊ชิตับดีเจลูกอีสานใต้เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ปีหน้าก็จะเริ่มทำจริงจังแล้วครับก็จะเพลงสไตล์ก็ผมก็จะเป็น เอ่อ ฮิปฮอปครับก็มันจะมีฮิปฮอปสไตล์ภาษาเขมรปะปนไปด้วยแล้วก็ภาษาไทยครับเขมรปนไทยเพราะว่าผมเป็นคน เอ่อเกิดที่สุรินทร์ครับก็เป็นดินแดนแห่งเขตอีสานใต้ ก็ปีที่แล้วผมเพิ่งหัดทำเพลงได้สองเดือนครับระหว่างเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาไม่ไม่ถึงสองเดือนด้วยซ้ำครับก็ทำเพลงงูงูปลาปลาตอนนี้ก็มีประสบการณ์อยู่ระดับหนึ่งแล้ว ก็คาดว่านี่ครับปี หกสี่นี่ครับก็จะลุย นะลุยผลงานให้ ให้ดีกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้เรามีประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้วก็แต่งเองครับแต่งแต่งเพลงเองแล้วก็ร้องเองก็ mix เสียงจากมือถือ ก็ฝากท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูผมใน Facebook ก็ฝากไปติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยครับ ชื่อช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับแล้วก็ชื่อช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งก็ ดี เจ อุ๊ชิตับ ดี เจลูกอีสานใต้ครับก็เข้าไปติดตามแล้วก็คอมเมนต์ได้ครับ ไปฟังเพลงด้วยกันครับในสไตล์อุ๊ชิตับเนาะ วันนี้กับผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะก็ฝากผลงานช่อง YouTube ผมด้วยครับอุ๊ชิตับ Channel กับช่อง YouTube เพลง อุ๊ชิตับดีเจลูกอีสานใต้ครับกดติดตามกันมาเยอะๆครับพี่น้องจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานให้ เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันวันนี้กับผมเองขออนุญาตลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ